สวัสดีครับ ผมนกเขาใหญ่สายคลองมื้อนี้ก็มาทักทายช่วง เที่ยงเที่ยงวันพุธครับพี่น้อง มาเปลี่ยนถาดอุจจาระให้เจ้ารูปหล่อ โอ้ยอุจจาระนี่แดงจึ่งครึ่ง ตั้งแต่ทีมงานเอา หินแห่จากสกลนครมาฝากนี่กินดีครับนกตัวนี้ กินกินหินนี่โอ้ ว่ามัน แตะก้อนหน้านี่นี่ว่ามันอุจจาระมานี่แดงทุกเม็ดครับพี่น้อง แดงทุกก้อน ช่วงพักหลังๆมานี่เริ่มไข้แน่มา ช่วงนี้เป็นนก เป็นหงอยๆครับเป็นจั่งใดบุ สงสัยผัดขนน้อยออกวันนั้นผัดขนน้อยผัดขนน้อย อันนี้ผมก็สิมา อาบน้ำ ตากแดดผัด อุจจาระ เปลี่ยนถาดอุจจาระใหม่ให้นะครับผม นี่ครับ ได้ ฝึกนี่ก็ได้เฉลยตัวหนึ่งครับ เขาปะเนี่ย สามสี่รอบเลยพี่น้องได้เฉลยตัวหนึ่งฝึกเรียนอยู่หน้าบ้านนะครับบ่ทันได้เอาไปไกล นกมันบ่ทันจวดผมก็เลยบ่ไปไกลเอ้าพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต ฉีดน้ำก่อนบัดนี้ ครับอัดแบบชุ่มๆไปเลยพี่น้อง ชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยแดดก็มีแน่บ่มีแน่ บรรยากาศก็ยังฝนสิตกนี่แหละ นี่ครับ ไปกินทั้งดินทั้งหิน ทุกอย่างครับ ทั้งดินดำทั้งหินแห่ ข้าวเปียกอาหารมิลเลตน้ำ ครบว่ามันครบทุกอย่างพุ่นแหละครับ อืมบ่ให้นั่นดอกตาม สภาพที่เลี้ยงมาครับผม แต่เป็นนกปากหนักครับตัวนี้ อยู่ในกรงนี่ตอนนี้แทบจะบ่ได้ยินเสียงเลย เอ้าพี่น้องคลิปนี้ผมก็มาแบบสั้นๆครับมาอัปเดต ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ผู้ที่มาติดตามนะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับ